บอกหมาแล้วน้ำ
อืมอืมก็เลยบ่อยากเอามาไว้ฟังนี่
อืม
ไปอยู่พุ่นก็ไปก็ไปเลยติ
อืม คือ ตอนมันออกศูนย์สองมันฟัน มือมันก็ออกเพราะยังเอี่ยมมาบอก
จ้า
มันเลยบ่ออก
ก็เลยว่าสิตาม
คือว่าสิตามอยู่
เพราะยายเหี่ยมนี่เพิ่นตายไป
ตายแล้ว
คนบ้านเฮานี่บ่
คนบ้านเฮา
ตอนเพิ่นตายเพิ่นอายุเท่าใด
หวดแปด ว่ามันแปดสิบสองนี่แหละ
อืม
เขาเจ้าให้ เพิ่มให้อายุอยู่น้ำปลงนั่นคือจังแปดสี่นี่แหละ
อืมเลขพ่อน่ะบางครั้งมันบ่ออกมันออกนำก้นมันบ่ ก็เลยอยากเลยอยากให้ตาม
แม่นกำลังเทียฝันฝันใกล้ๆอย่างที่ออกมันคนนี่ล่ะ
บ่ค่ะ
คือไปตลาดยางคือจังไปหนทางบักใหญ่ดิ
จ้า
หนทางสองเลนสามเลน ยางหาไผก็บ่เห็นมานี่ไปอย่าง จับแขนปึ๊บแม่นบ่
จ้า
นี่สิไปยังหายังนี่เอาแนวให้ มันเป็นคือจังกระเป๋าพับ นี่ละแล้วก็ไปสีแค่ออก
จ้า
เอาของดีว่าซั่นเปิดเบิ่งเด้อ แง่เบิ่งเอาเป็นเลขเจ็ดเก้า
อื
อันละ
มเอาเลขมาให้
มันเลขมาให้
ใส่กระเป๋าให้
โอ้จับมือแขนปั๊บเอาแนวใส่เอานี่ของดีเอาให้ว่าซั่น ก็เลยหลงซื้อ น้ำมันนั่นแหละศูนย์สองสองศูนย์เลยลืมไปเลย
ก็เลยว่าบ่ออกสิตามงวดนี้
ว่าจะตามงวดนี้ลองเบิ้งนั่นล่ะ
งวดนี้บ่ฝันเลยสิเอาเลขตัวเก่ามาซื้ออืม
บอเออจะเอาเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละไปซื้อตัวเดียวเลยคือว่า
อืม เอาเลขสูตรที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี นั่นเด้
ต้น ไฟย่ำตายเนาะ มันคนตายแล้วมันไม่ได้จับแขนปุ๊บ หายังนี่ของดีเอาให้
อืม
เลยเลยเป็นคือกระเป๋าพับหน่อยๆเลย มันติดกันเลยมันเถอะมาสีกมันดังแขก
อืม
ก็เลยเห็นเจ็ดเก้า
เปิด เปิดออกตัวเลขอยู่กลาง
ตัวเลขอยู่กลางตัวบักใหญ่
อืม
ว่ามันตัวไทยสมัยตัวฝรั่งเฮานี่นะ
โอ้ตัวอาราบิก
เออตัวบักอาราบิก
ตัวสีแดงบ่พ่อ
ฮะ
ตัวสีแดงบ่
บ่ เป็นคือจัง
บ่แดง
เอาสอจังสีเขียนนี่แหละ
อื
อืมคือจังเอาเมจิก
อืม
ม
เขียนเนี่ย
มันแหงว่าเป็นแดงบ่แดง
เห็นคนสั้นๆสั้นๆเหลียวเบิ่งบ่แม่นหน้าตาบ่แม่นคนบ้านเฮา
เออคนทางอื่นเบิดเลี้ยวไปเลี้ยวมาไปเยี่ยมจังไดจังยางมาจับแขนเฮาปึ๊บฝันมัน
อืม
เอานี่ แนวให้แนวของดีไปหาเลี้ยวบางหยังมาซั่น พอใส่มือกับกำปั๊บ ได้แล้วก็มาสีก
อื
สีกแค่คือจังกระเป๋า
ม ฝันฝันจำได้คักเลขหางเดียวเลยสิตาม
เฮาเจ็บเออ ว่าติดตามมันฝันคักมาให้จนว่า
อืม
คิดว่าได้แล้วนะ
จ้า
การฝันขนาดที่ต้องได้แล้ว มันฝันฝันจ่อๆคักโพดตั้งมืออื่นระหว่างนี่ครับ
ฝัน ฝันก็เลขออกมือหนึ่งมันบ่ออกงวดนี้เลยสิตาม
ฝันยำมือ มือเดียว ขึ้น เดียวสำนั่นแหละแล้วได้สิตามมึง
บ่บ่บ่เกี่ยวกับเลขสูตร อันนี้เลขฝันเด้อพี่น้องเพิ่นจะตาม
เอออันเขียนให้เลขสูตร หมายถึงว่าเจ้าของฝันดีเป็นไปซื้อแต่ซุ่มนั่น
จ้า
มันออกสอง
อืม
ศูนย์อ่าศูนย์สองไอ้ห้ามเอ้ย
ไปออกของเลขสูตรซะที
เลขสูตรดีเอาไปมาเลขสูตร เลขสูตรส่วนมากอะบ่ใคร
อืม
บ่ใคร พลาดอะไรหรอก
แต่ว่ากับบ่ใครเฮ็ด
อืมแต่ว่าส่วนอ่าแต่ว่าส่วนมากนี่
ส่วนมากเสี่ยวแต่เลขฝัน
เลขสูตรนี่ครับมันมันออก ในตั้งหลักตัวเก่านี่ มันจะออกตัวตาย ตัวตายก็คือหนึ่งนั่นแหละ
อืมอืม
ส่วนมากเลยดิ
อืม คันมันออกแบบเก่า
ออกซ้ำกันออกแบบเก่าแล้วเขา
กันตัวไทยตัวไทยตัวเก่ากันสองงวดนี่มันสิออกเลขตัวตายออกตัวเอ้ยออกเลขหนึ่ง
เออกัน เออมันจะออกเพราะว่า ตายน่องนะ
อื
เขาเอิ้นตายน่องเรียกเรียกซุ่มนี่มันตายน่อง
ม อืม
กัน
มีเลขตายเลขบ่ตายตัวนี้
อ่า ศูนย์หนึ่งที่มันก็เขาก็เป็นเลขเด็ดก็มันอยู่กลางไปแล้วมันมาล่ะมานี่ตัวเก่ามันสิศูนย์ได้จังไหนมันก็สิศูนย์อีกอยู่ติดตรงนี้
อืม
นั่นล่ะเลขเด็ดตะเก่าขันขันเฮาเลยตั้งหลักสามหรือตั้งหลักห้าจังสี่มันสิมี ตัวอยู่กลางมวยเด็ดของมันเลย
อืม
อันนี้ ตะเก่าขันมันออกจังสี่แล้วมาตั้งตัวเก่ามันจะออกตัวตาย ออกหนึ่งแต่ว่าจักสิเอาหยังใส่เท่าล่ะ
สิออกตัวตาย ตัวน้อง
จะว่าเอาหนึ่งจะว่าเอาหาใส่มัน มาหากับสี่หกก็คือว่าจังสันแหละเลยเขียนให้
คันเฮาใส่หมดกูโตมันสิได้บ่น้อง
จัก กับมันก็ว่าแน่เนาะ
เอา
มันก็
ของเขา
ศูนย์ใส่
เป็นหลายโตนั่นแหล้ว
ของเขาหมุนจังว่าจักแนวจังว่าจักอันนี่ล่ะ
เอาหนึ่งใส่น้ำคือเก่านี่
มันก็สิเป็นเลขหลายโตนั่นแหล้ว
มันเป็นเลขหลายตัว
ไม่ว่าจะถือ
แต่ว่าแต่ถือแต่ตั้งแต่สมัยถือหลายๆนั่น ฤดูนั่นคือจึงฝันในตัวนี่ ซื้อทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังอีกดิแล้วก็บ่ได้กลับจักเทียดิบ่ใครได้กลับ
อืมอืม
ถือ งวด บ่ได้ของเงินลูกจักเทียพุ่นแล้วปีไก่
อืมมีแต่ใส่แต่เงินเลข
ตลอดเลย เงินเงินเลขเทียละพันสองพันบ่ซื้อเทียหลาย
ตอนมาถามต่องวดพ่อเราให้เลขสูตรนี่เด้อค่ะเลขสูตร แต่ว่ามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นให้เลขความฝันเพิ่นจะตามเจ็ดเก้านะคะ
สามเจ็ดเก้าละบอกเพิ่น
ที่ว่าพ่อเหี่ยมตายแล้วพ่อเหี่ยมมาบอกมาเขียนให้เจ็ดเก้าหางเดียวแต่ว่านี่เลขสูตรเพิ่นนะคะ แต่เจ็ดเก้าขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ เพิ่นว่าบางครั้งมันก็ออกเลขสูตรบางครั้งก็ออกความฝันความฝันเพิ่นบางครั้งบ่ออกงวดนี้มันก็ออกงวดหน้าออกน้ำก้นปานน้องงัวนะ
แม่นดีแล้วออกออกของคนเอ้ยหามเอ้ย จังสิบเอ็ดจังสี่ งวดรุ่นมันก็ออกซะ
อืม
แต่ว่า มันก็มีฝันคิวมีปีหนึ่งมันก็มีเทียนหนึ่งหรือสองเทียนนี่แหละอันฝันแล้วออกเลย
อื
คือจังแปดสอง
ม
งวดงวดสามห้า ปีนั่นก็ สามห้าแล้วก็ปีรุ่นมาก็สามห้าก็สามห้าคือเขา
อืม
ก็ก็ชิวๆนั่นแหละแบบว่าบ่ออกคิวไปเลย
อืม
คือจังแปดสองสิก็ได้แท้ๆแล้วก็
บางท่านบางคนจะบ่เห็นคลิปนะคะก็เลยร่วมคลิปให้เลยนะคะ
ว่า ออกมา เฮ้คือความฝันเลย
ถ้าฝันว่าเฮนี่ออกเลยเป็นบ่พ่อ
แม่นเขาฟันเฮออกมันบ่ใครเฮเดี๋ยวนี้แต่ยี่เอ้ยออกแล้วสองสี่ห้า
คัน
ก็พ่อใหญ่เหี่ยมผู้บอกนี่แหละโอ้ยบ่ต้องซื้อดอกบ่ว่า
คันมี อืม
อื
คันมีผู้บอกนี่
งวดนั้นนะ
ม
คันมีผู้เฮนี่มันสิออกแม่นเพราะแม่นบ่พอ
ครับกับมีเฮแล้วได้ยินเสียงเฮนี่เฮ้ย
เออคันคันคนเฮหลายๆเอ้ออกแล้วจังซี่มันสิออกแม่นบ่
ออกแล้วออกแล้วตัวนั้นตัวนี้นั่นจังแม่นของแท้เลย
เอาอันพ่อใหญ่เงียบนี่เว้าความเป็นจริงเพิ่นเคยมาเข้าฝันหลายเที่ยแล้วบ่
อืม
บ่มีทีเดียวนี่แหละ
อ๋อ
มีมีทีเดียวนี่แหละ
จ้า นึกว่าเพิ่นเคยมาเข้าฝันอยู่
อืมเขาห้านี่เลยว่าเนาะ มัดกูได้เรียกแต่แต่สองสี่ห้าก็บอกกูบ่ให้ซื้อ มาได้มาบอกกูก็บ่ถึกอีกจนได้ว่า
<laughs>
สายแล้วยังบ่ถึกอีก
เจ้าไม่ผีเสียเลยติ
จมไม่ผีเลย
อื ม
เว้าอยู่เฮียนมีไผล่ะ
เออ
อืม
กินเหล้าไปแน่ก็
เพิ่นเพิ่นตายแต่โดนแล้วติพ่อเงียมเนี่ย
อืม ก็ปีไก่เนี่ยคือ
โอ้ตายปีกาย
แม่ปีไก่ จับแขนจนตื่นเนาะจับแขนแห้งจึ๊บนี่ไปเลี้ยวหาผู้ใดนี่ของดี
อืม
พ่อได้แล้วก็เปิดเบิ่งมันดังแคกหรอว่าคือยังกระเป๋าเงินห่อติดนั่นแหละ
อืม
เพิ่นตายแล้วแต่ว่าเพิ่นมาคือคนธรรมดานี่บ่
เออคนธรรมดากับยางเออยางดีๆต่างคนต่าง
คือคนบ่ทันตาย
เดี๋ยวหาว่าเราเราก็จับแขนเพื่อเปิด
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้ย้าน
ว่าพ่อเหี่ยมเอาเพิ่น ผมเมียกันมาเอาพ่อเหี่ยมตายแล้วต้องมาจับแขนอยู่เหมือนพื้นว่ะ <laughs>
เพิ่นตายตอนเพิ่นตายอายุเท่าใดพ่อใหญ่เงียมเนี่ย
ว่ามันแปด เพิ่นตายปีไก่พ่อสอตาย
อืมเพิ่งตายปีที่แล้ว
ว่ามันตายปีไก่นี่ล่ะตายปีไก่นี่พ่อสอ ฮ่าฮ่าแมันบ่ เพิ่
หก
หก
นเกิดแปด
ห้า
ห้า
สามเพิ่นเกิดแปดสาม
พศหกห้า
อืม เพิ่นเกิดแปดสาม
พศเกิดเพิ่นนั่นบ่แปดสิบสาม
เออ
สองสี่แปดสามบ่
สองสี่แปดสาม
โอ้
ตายปีกายปีหกห้า
ก็ที่อ่าปีปี ปีกายปีหกหกห้าเนาะ
เพิ่นก็อายุเพิ่นก็ได้หลายตัวนี่
จ้า
ก็ได้หลายแปดสิบกว่าปีแล้วล่ะ
แปดสิบกว่าหรือเจ็ดสิบกว่า
แปดเลย
มันต้องแปดสิบกว่านี่คันพศแปดสิบ
อืมแปดสิบกว่า
อืม
สามเนาะ
อ่าแปด
แปดสิบกว่า
สองสี่แปดสามนี่โอ้วนเที่ยวๆดิแฮะร้อยปีพุ่นเด้
สิบกว่า
อืมแปดนี่นะคันแม่นเพิ่นท็อปบัดนี้เพิ่นก็สิอายุหลายเพิ่มมาอีก
อ๋ออายุหลายแล้ว ให้ออกเด้อ
อืม
<coughs> วันนี้เพิ่นมาจับแขน
ออกตัวนี้ล่ะ
จับแขนบอกนี่ของดี ใส่มือปั๊บ
เก้าเจ็ด
พอได้แล้วก็มาสี่แค่ออกก็ไปเห็นเจ็ดเก้าเต็มเต็มเลย
หางเดียว เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ว่ามันสิได้เงินใส่ถุงครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
จนว่าถามว่า
ไปกลับเอาเด้อครับเด้อ
ถามยังไงเนาะอ่าเมื่อนั้นมาสิบ่มา
นึกเรื่องแขนเจ็ดเก้า
อีกดิบ่ใกล้แล้วบ่มาดอกว่าซั่นโอ้ยคันหาเทียมมันออกบ่ไหวบ่วะ <laughs> ให้แน่มันบ่ออกมันคักเติบอยู่
อาจารย์มาออกงวดนี้นะพ่อเนาะ
เนาะหาเทียมมันออกงวดนี้นะแต่ว่าที่ซื้ออยู่
อ้าวให้โชคให้มานเด้อค่ะสิซื้อยังบ่ค่ะ
โซ่มันมันครับ
ที่ซื้อไว้อยู่ดอก
เลขสูตรก็สิซื้อเลขฝันนี่ก็สิซื้อ
เลขสูตรกับสูตร อันซุ่มไปถามอันเลขเด็ดกะเลขอันติดกะตัวเก่าไหม
จ้า